ไป ขังตัวอย่าขังหัวใจดีกว่า อย่าขังหัวใจให้ทรมานให้ฉันเศร้าโศกาเหมือนว่าฉันเป็นเช่นนั้นจังเลย อาริกาโตขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณอาด้านนี้ด้วยนะคะ ไทยแลนด์ใช่ไหมคะ <laughs> สุดยอดเลยสุโขยเลยใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เรามาขยับจังหวะกันบ้างสักนิดนึงแล้วกันนะคะคุณพี่ขอเป็นเพลงอัลบั้มใหม่ของพันก็แล้วกัน ถ้าคุ้นหูก็สามารถร้องตามกันได้นะสำหรับเพลงนี้อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพบกับพี่ชายสักครู่หนึ่งนะคะ กี่ปีแล้วที่เราเป็นเพื่อนกันมา เมื่อเราคิดคำนวณดูกันนานๆจะเดือดร้อนจะกังวลจะเบิกบานก็ไม่พ้นมาบรรยายกันฟัง กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน ก็นานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉันอยู่อย่างเพื่อนกันนานพอแล้วก็จะดี เปรียบเรื่องราวเธอหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนที่เหมือนเก่าจะยอมรับไหมเธอวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้มันเหมือนเขาแต่ว่าคนที่เขารักกัน เฮ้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  กิจวัตรประจำวันที่ผ่านมา ก็ไม่พ้นต้องเป็นเธอที่ยังเกี่ยวเธอที่เห็นก็มีแต่เธอแค่คนเดียวให้คิดถึงและไว้ใจได้ทุกที กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน ก็นานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉันอยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดี ไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวแต่ฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหมจะวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่จะเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยมันเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารักกันร้องได้ด้วยขอบคุณค่ะ เฮ้ ถูกต้อง แสดงว่าเป็นแฟนตัวจริงนะ ข้างหลังนะคะข้างหลังนะคะ ก็นานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉันอยู่อย่างเป็นแฟนมันนานพอแล้วก็จะดี เธอฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอ ว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่เธอเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยมันเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารักกัน ขอบคุณค่ะ